พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆ กับผมพงศธร ลีลาประชากุลทาง YouTube Edge Invest ในรายการ Around the Globe วันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์วิกฤตพลังงานในยุโรปกันนะครับ หลังจากรัสเซียเล่นแง่ไม่ส่งแก๊สธรรมชาติให้กับยุโรปเกิดอะไรขึ้นบ้าง กฎหมายต่างๆในยุโรปเพื่อต้องการที่จะโปรโมทลดการใช้พลังงาน หลักๆ ก็คือเรื่องของแก๊สธรรมชาตินี้ มีกฎหมายอะไรที่น่าสนใจ และตอนนี้ถึงแม้หน้าหนาวของยุโรปปีนี้จะผ่านไปได้ แต่ปีหน้ายังเหนื่อยอยู่ดี วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับพงศธร ลีลาประชากุล เราจะมาคุยอัปเดตสถานการณ์วิกฤตพลังงานในยุโรปกัน ประเด็นแรกนะครับเราจะมาดูกันว่าณตอนนี้กลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปเก็บแก๊สธรรมชาติกันได้เท่าไหร่ของความจุกันแล้ว จากข้อมูลล่าสุดนะครับประจำเดือนกันยายน พบว่าประเทศหลักๆในฝั่งของยุโรปนะครับอย่างเช่นเยอรมนีฝรั่งเศสและสเปน ระดับของการเก็บแก๊สธรรมชาติได้ขึ้นเกินไปกว่า 90% ไปแล้วนะครับและด้วยการที่ระดับของการเก็บแก๊สธรรมชาตินี้เมื่อเทียบกับความจุอยู่ในระดับที่สูง ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยดีกับหน้าหนาวที่กำลังจะเข้าถึงนะครับก็อาจจะทำให้ความสบายใจเกิดขึ้นมาทันที เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันในหลาย ๆ มุมนะครับว่าถ้ายุโรปไม่สามารถที่จะเก็บแก๊สธรรมชาติได้เพียงพออาจจะไปเจอกับภาวะแบ่งสรรปันส่วนของการใช้พลังงาน อุตสาหกรรมบางส่วนอาจจะถูก disrupt หรือว่าถูกกระตุกได้นะครับซึ่งจากข่าวล่าสุดนะครับประจำเดือนกันยายนรัสเซียเล่นแง่อีกแล้ว ถึงแม้ยุโรปเองเก็บแก๊สธรรมชาติกันอยู่ในระดับที่ปลอดภัย แต่ก็ดูเหมือนว่ายังคงมีอะไรบางอย่างที่ค้างใจกันอยู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่ไปเจอกันมาก็คือท่อแก๊ส Nord Stream มีจุดรั่วไหลประมาณ 2-3 จุดนะครับข่าวนี้มาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้ว ซึ่งท่อส่งแก๊สธรรมชาติ Nord Stream นี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับในการส่งแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียมาหาประเทศหลักๆต่างๆ ในทวีปยุโรป ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูนะครับว่าการรั่วไหลของตัวท่อ Nord Stream ตัวนี้มันโอกาสควรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าควรจะเกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับเพราะว่าความหนาของท่อนี้รวมกันนี่คือประมาณ 6 นิ้วเลยนะครับถ้าให้ขี้ให้ดูนี่คือครึ่งฟุตนะครับเป็นเหล็กเนี่ยประมาณเกือบ 2 นิ้วนะครับแล้วเป็นซีเมนต์อีกประมาณ 4 นิ้วกว่า โอ้โห อะไรมันจะรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกเป้าสายตาก็โทษไปที่ทางรัสเซียเนี่ยครับคุณต้องเป็นคนสร้างสถานการณ์แน่นอนเลยนะครับจนทำให้เกิดเรื่องของการรั่วไหลท่อตัว Nord Stream นี้ ซึ่งก็มีการประเมินกันออกมานะครับว่าการรั่วไหลของท่อ Nord Stream 1 ที่ทำให้มีเทน หรือว่าแก๊สธรรมชาตินี้หลุดออกมาในชั้นบรรยากาศเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ estimate กันล่าสุดอยู่ประมาณ 100,000 จนถึง 350,000 เมตริกตันนะครับการประมาณคร่าวๆนี้อาจจะเปรียบเทียบได้ง่ายๆเลยก็คือว่าคิดเป็นจำนวนการปล่อยแก๊สเรือนกระจกของรถประมาณ 1 ล้านคันใน 1 ปีนะครับถือว่าเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นการสร้างสถานการณ์ที่ไม่รักโลกเอาเสียเลยนะครับซึ่งแผนการของประเทศทวีปยุโรปที่จะรับมือกับการเล่นแง่ของรัสเซียจริงๆแล้วเตรียมมาสักพักใหญ่แล้วนะครับนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเองทาง European Commission ได้มีการหาความร่วมมือกันของประเทศต่างๆในทวีปยุโรปเพื่อลดการใช้แก๊สธรรมชาติให้ได้ 15% ภายในสิ้นปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนก็ต้องขอความร่วมมือพร้อมๆกับออกกฎหมายด้วยนะครับกฎหมายที่น่าสนใจ มีดังนี้เลยนะครับ เริ่มจากประเทศอิตาลีกันก่อน ประเทศอิตาลีนี้ ถ้าคุณเข้าหน้าหนาว แล้วคุณใช้ฮีเตอร์ในบ้าน เปิดฮีเตอร์เกินกว่า 19 องศาเซลเซียส คุณจะถูกปรับนะครับ และค่าปรับนี้มีตั้งแต่ 500 ยูโร จนถึง 3,500 ยูโรนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ มีเพิ่มเติม ถ้าคุณเป็นสถานประกอบการ แล้วคุณปล่อยให้มีแอร์รั่วไหลออกนอกตึก คุณจะถูกปรับนะครับจำนวนค่าปรับประมาณ 750 ยูโร ประเทศเยอรมนีนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมืองแฮนโนเวอร์ มีการแบนห้ามใช้ฮีเตอร์ ห้ามใช้แอร์ในที่สาธารณะนะครับ แล้วที่หนักที่สุดนะครับคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอกเหนือจากห้ามเปิดฮีเตอร์เกินกว่า 19 องศาเซลเซียสแล้ว แล้วคุณจะถูกปรับนะครับ คุณมีโอกาสถูกจำคุกนะครับ แล้วก็จำคุกเนี่ยสูงสุดคือ 3 ปีเลยทีเดียว โอ้โห อะไรมันจะเป็นกฎหมายที่สุดโต่งขนาดนี้นะครับ ต้องยอมรับเนี่ยครับว่าวิกฤตพลังงานเหล่านี้มันหนักจริงๆนะครับ อาศัยการร่วมมือร่วมใจอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องอาศัยกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อช่วย shape พฤติกรรมคนให้เราอยู่รอดหน้าหนาวนี้ไปด้วยกันนะครับ แต่ก็มีความซับซ้อนนะครับ ก็คือลมฟ้าอากาศเป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดานะครับ ล่าสุดนะครับทาง Research Partner ของเราได้มีการประเมิน ถึงแม้จะมีการเก็บแก๊สธรรมชาติอยู่ระดับเกินกว่า 90% ของความจุนั้นแล้ว แต่ถ้าไปเจอหน้าหนาวที่หนาวเย็นเยือกและหนาวกว่าค่าเฉลี่ยถึง-1 SD นะครับไอความจุตัวนี้ที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยดีกันแล้วที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำไปนะครับ โอ้โหทำไมมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดนี้นะครับ ถึงแม้ตั้งใจออกกฎหมายขอความร่วมมือต่างๆมา แต่ถ้าเกิดหน้าหนาวมันออกมาหนาวจริงๆเองเนี่ยประชาชนชาวยุโรปตาดำๆก็ยังคงเหนื่อยต่อเนี่ยครับ ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมาคุย implications กันนะครับ ด้วยการที่ภาวะเรื่องของพลังงาน จะยังคงอยู่ใน headline ไปอีกสักพักใหญ่เลย เพราะว่าปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเองเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะจบยากนะครับ ยุโรปเองปีหน้าก็ต้องพยายามหา supply ใหม่ เพื่อมาแทนที่แก๊สธรรมชาติที่ส่งมอบจากทางรัสเซีย supply หนึ่งในนั้นก็คือ LNG LNG ก็คือแก๊สธรรมชาตินะครับที่ล้อมให้มันเยือกเย็นจนกระทั่งเป็นของเหลวนะครับแล้วก็ขนส่งข้ามทะเลมาผ่านเรือนะครับ ซึ่งณตอนนี้มีการ ramp up หรือเพิ่มปริมาณการนำเข้าอย่างก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับจากประเทศต่างๆในยุโรป เพราะว่าไม่ได้ supply จากทางรัสเซียนะครับ แต่ปัญหาก็คือถึงแม้มีการนำเข้าในระดับที่สูงแล้ว มีแนวโน้มว่าปีหน้าจะต้องแย่งกันด้วยนะครับ เพราะว่า supply growth ปีนี้ถึงแม้จะเติบโตดี แต่ปีหน้า supply ที่เข้ามาใหม่ในฝั่งของ LNG จะไม่เหมือนปีนี้นะครับ และถ้าเกิดมีการแย่งกันซื้อ LNG ตัวนี้ อาจจะทำให้ราคาพลังงานในมิติต่างๆ เองเนี่ยอยู่ระดับที่สูงต่อได้ ซึ่งถ้าไปดูจากสถานการณ์ในยุโรปนะครับ ปีหน้าก็จำเป็นที่จะต้องการพลังงานแบบ LNG เนี่ยครับในระดับที่เพิ่มขึ้น เพราะว่ารัสเซียเองก็มีแนวโน้มจะเล่นแง่ต่อไปยาวๆเลยนะครับสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนที่มันคุกรุ่น และมีแนวโน้มที่จะสร้างปัญหาต่อนั้น ยุโรปเองก็ต้องหา supply เข้ามาเติมเต็มนะครับ LNG ปีนี้ต้องบอกว่าโชคดีนะครับ supply มีการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 14 ล้านเมตริกตันนะครับ แต่ปีหน้าการเติบโตของ supply มันจะลดลงนะครับ ลงมาเหลือเพียงแค่ 12 ล้านเมตริกตันเท่านั้นเอง ถ้ายังคงมีแนวโน้มแย่งกันซื้ออยู่แบบนี้ และ supply มีการเติบโตช้าลง อาจจะไปเจอภาวะราคาพลังงานโดยรวมค้างสูงแบบเดิมเหมือนที่เราเจอกันในปีนี้ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะล่าสุดการประชุม OPEC ที่ผ่านมานะครับ กลายเป็นว่า OPEC เองก็อยากจะเห็นราคา พลังงานโดยเฉพาะในฝั่งของราคาน้ำมันดิบค้างสูงนะครับผลการประชุม OPEC ล่าสุดนะครับออกมาตัดสินใจลดกำลังการผลิตเพิ่มอีก 2 ล้านบาร์เรลต่อวัน โอ้โห ราคาพลังงานสูงไม่พอนะครับเจอปัญหาเรื่องของ supply disruption ในรัสเซีย OPEC ลดกำลังการผลิตเพิ่มอีก ผลลัพธ์คืออะไรอะครับ ราคาพลังงานก็ค้างสูงใช่ไหมครับ ไม่แน่นะครับ เราอาจจะเห็นราคาน้ำมันดิบ Brent กับ WTI ที่ระดับใหม่ก็คือ 80 เหรียญเป็นระดับปกตินะครับจากก่อนหน้านี้ระดับปกติอาจจะอยู่แถวๆสัก 60 เหรียญ 70 เหรียญด้วยการที่ supply ตอนนี้มันตึงตัวจริงๆ และนอกเหนือจากนั้นนะครับอาจจะเห็นเลยว่า OPEC เองเนี่ยมีการเลี้ยงระดับราคาพลังงานมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องดูได้อย่างไรนะครับชาร์ตนี้ไปกันเลยนะครับอาจจะเห็นเลยว่า OPEC มีการคุยกันเรื่องของการควบคุมกำลังการผลิตแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผลิตออกมาได้จริง ไม่ได้เป็นไปตามโควต้าเลยนะครับคือผลิตไม่ถึงเนี่ยครับคนเองก็สงสัยว่าไอตัว spare capacity หรือว่าระดับการผลิตส่วนที่เหลือในฝั่งของกลุ่มประเทศ OPEC นี้จริงๆแล้วมันมีหรือเปล่านะครับและถ้ามันไม่มีจริงๆเองเนี่ยโอกาสที่จะเห็นการ readjust ของ supply ที่มันแย่ลงนี้ ราคาพลังงานก็อาจจะถูก support ในระดับที่สูงต่อได้ โดยประเด็นหลักๆของตัวพลังงานนะครับนอกเหนือจากที่ผมเล่าไป ปัญหาเชิงทะเลาะกันระหว่างประเทศ โดยเฉพาะรัสเซียกับยูเครน เรื่องของ OPEC ที่มีแนวโน้มจะรวมหัวกันเพื่อควบคุมราคาพลังงานให้มันค้างอยู่สูงนะครับบริษัทเอกชนต่างๆเองก็ไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มนะครับจากช่วงที่มีการลงทุนมากๆนะครับของบริษัท Oil and Gas ทั่วโลกตัว CapEx เคยขึ้นไปแตะแถวๆ 750,000 ล้านเหรียญต่อปีณตอนนี้ลงมาเหลือเพียงแค่ 500,000 ล้านเหรียญต่อปีเท่านั้นเองนะครับโอ้โหหายไประดับที่เยอะมากๆก็เป็นตัวสะท้อนนะครับว่าด้วยการที่ supply มันน้อยแบบนี้มันมีความเสี่ยงนะครับกับเรื่องของ demand ถ้า demand ยังคงแข็งแรงอยู่อาจจะทำให้ราคาพลังงานเองเนี่ยมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าค้างสูงแบบนี้ได้ซึ่งถ้าราคาพลังงานยังคงค้างสูงแบบนี้นะครับและด้วยโมเมนตัมของการเติบโตเศรษฐกิจที่ถูกสนับสนุนมาก่อนจากเรื่องทิศทางการเปิดเมืองนะครับและเป็นตัวส่วนช่วยทำให้การบริโภคในประเทศของประเทศต่างๆในทวีปยุโรปดูดีขึ้นแรงสนับสนุนอันนี้มีแนวโน้มที่จะแผ่วลงนะครับดูได้อย่างไรนะครับชาร์ตนี้ไปกันเลยเนี่ยครับประเทศสเปนนะครับมีการเก็บข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศของเขาเมื่อเทียบกับปี 2019 นะครับก่อนที่เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนของประเทศเขาเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากเดิม 60 70 ขึ้นไปพีคที่ 90% ในเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ข้อมูลล่าสุดประจำเดือนสิงหาคมจำนวนนักท่องเที่ยวเมื่อเทียบกับปี 2019 นี้กลับมา soft ลงนะครับลงมาเหลือเพียงแค่ 80% กว่าเท่านั้นเองก็เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าแรงสนับสนุนเชิงบวกจากเรื่องของการเปิดเมืองมีแนวโน้มแผ่วลงนะครับและตอนนี้ถ้ามันแผ่วลงขึ้นไปอีกก็จะทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจยุโรปเองจากเดิมที่เจอปัญหาพลังงานอยู่แล้วอาจจะแย่ลงเพิ่มได้นะครับและล่าสุดนะครับ IMF ได้มีการปรับคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจโลกในปี 2023 ลงจากเดิมที่มีการคาดการณ์ก่อนหน้าว่าประเทศในฝั่งของยูโรโซนจะมีการเติบโต GDP ถึง 1.2% ในปีหน้าจะลงมาเหลือเพียงแค่ 0.5% นะครับแล้วก็มีบางประเทศด้วยที่จะเห็นการเติบโต GDP เองเนี่ยติดลบในปี 2023 นะครับประกอบไปด้วยเยอรมนีและอิตาลีนะครับและด้วยการที่การเติบโต GDP ติดลบนี้เรื่อง recession อาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะครับโดยสัปดาห์นี้ผมจะขอทิ้งท้ายนะครับเรื่องสนุกๆที่น่าสนใจ นอกเหนือจากปัญหาต่างๆที่รุมเร้าในฝั่งของยุโรปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาพลังงาน เรื่องของโมเมนตัมการเปิดเมืองที่มันแผ่วลง เรื่องประเด็นการเมืองก็มีส่วนกดดันภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนต่อนะครับ สิ่งที่ผมหยิบมาก็คือหน้าปกของ The Economist เนี่ยครับ ตอนต้นเดือนกันยายนนะครับ ทางประเทศอังกฤษได้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามา ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีลิสทรัสนะตอนนั้นเองก็มีความหวังเล็กๆเนี่ยครับว่าพอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วมีโอกาสที่จะเห็นพัฒนาการเติบโตของเศรษฐกิจประเทศตัวเอง มีแนวโน้มดูดีขึ้น แต่พอเข้าสู่ช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับกลายเป็นว่าแผนการต่างๆของนายกรัฐมนตรีลิสทรัสนี้ป่วนตลาดเหลือเกินนะครับ The Economist ก็ออกหน้าปกชุดใหม่เข้ามาใช้คำว่า how not to run a country เนี่ยครับเพราะว่านโยบายมันผิดพลาดไปหมดเลย ก็จับตาดูกันนะครับ ยุโรปในช่วงหลังจากนี้จะวุ่นแน่สำหรับสัปดาห์นี้เราครบจบเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วกระดิ่งเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ พอกดไปปุ๊บเอง พอมันมีคอนเทนต์อะไรเข้ามาใหม่ในหน้าเพจของ Edge Invest มันจะขึ้นไปอยู่ในหน้าฟีดของท่านอันแรกๆนะครับ โดยครั้งนี้ผมขอลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ